สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราพรพระเจตรุณ ครูโรงเรียนบ้านบ่อรัง ศูนย์พัฒนาวิชาการบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้บริหารโดยนางนกดาแค้น้อย รักษาการในตำแหน่ง วันนี้ดิฉันจะมาถอดบทเรียน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นะคะ สถานศึกษาของเรานะคะ ได้นำผลการประเมินในปีที่ผ่านมามาวางแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT เนี่ยอย่างไร การประเมินความรู้ความสามารถของเด็กในปี 64 ที่ผ่านมานะคะ ว่านักเรียนนั้นมีผลการอ่านเป็นอย่างไร โดยนำจุดบกพร่องและก็จุดที่เป็นปัญหาต่อการเรียน และก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปี 64 นะคะ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรในการหลักสูตรเสริมการอ่านของเรานะคะ ซึ่งดิฉันครูผู้สอนเนี่ยได้พัฒนาหลักสูตรเสริมการอ่านในเรื่องของการผสมคำในแม่กอกาขึ้นมานะคะ แล้วคุณครูนะคะมีวิธีการขั้นตอนกระบวนการในการทำก็คือคุณครูเนี่ยจะใช้หลักของไทเลอร์นะคะ หลักสูตรของไทเลอร์ซึ่งจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะซึ่งในแต่ละขั้นตอนนะคะก็จะตั้งเป็นโมเดลเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราศึกษาสภาพปัญหาแล้วก็วิเคราะห์แนวทางแก้ไขนะคะว่านักเรียนมีจุดบกพร่องอะไรอ่านไม่ได้นะคะเราจะทำอะไรนะคะที่จะพัฒนาตรงนี้ แล้วในขั้นตอนที่ 2 ก็คืออยู่ในขั้นตอนกระบวนการพัฒนาก็คือเราต้องมีหลักการ หนึ่งหลักการสองจุดประสงค์ว่าจุดประสงค์ของเราที่จะทำให้เด็กอ่านออกเราจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ตั้งโครงสร้างขึ้นมา แล้วต้องตั้งขอบข่ายเนื้อหาด้วยว่าเด็กควรจะรู้เนื้อหาแค่ไหนในการพัฒนาหลักสูตรชิ้นนี้นะคะ แล้วเวลาเรียนใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วสื่อการเรียนรู้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีการวัดแล้วก็ประเมินผล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะต้องมีแผนการจัดการเรียนรู้ด้วย เพื่อว่าให้เราดำเนินการเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ติดขัดและก็เต็มประสิทธิภาพนะคะ แล้วในขั้นตอนที่ 3 เราจะทดลองใช้ ซึ่ง ในการทดลองใช้หลักสูตรเนี่ย เมื่อเรากำหนดแนวทางในการ ทดลองใช้แล้ว อันนี้จะใช้กลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 นั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่ 4 ประเมินผลและปรับปรุงหลักสูตร อันนี้เราประเมินผลก่อนใช้หลักสูตร แล้วก็ ประเมินผลหลังการใช้หลักสูตร แล้วก็นำหลักสูตรนั้นมาปรับปรุง แล้วก็ประเมินผลแล้วก็มีข้อเสนอแนะปรับปรุง แล้วก็จะใช้ในปีต่อๆไป เพราะว่านักเรียนป .1 ก็สอบป .1 ทุกปีนะคะ ก็พัฒนามาจากปี 64 มา 65 ปี 66 ก็คงจะต้องทำต่อ แล้วก็
สวัสดีค่ะนักเรียน นี่ก็เป็นคลิปที่ 19 นะคะสำหรับการเรียนภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนสระอูค่ะ ตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้วนะคะดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงสระอู เห็นไหมคะ สระอู ก่อนจะเรียนคำผสมกับสระอู เรามาดูพยัญชนะต้นกันก่อนค่ะ ว่าออกเสียงอะไรกันบ้างดูนะคะ ตัวแรกอะไรคะ งอ งอ นักเรียนก็ขึ้นต้น คำให้คล่องก่อนนะคะ แล้วก็ผสมกับสระอู ตัวต่อไปเลยนะคะ เรามาดูซินะคะว่าถ้าผสมกับสระอูตัวนี้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เห็นไหมคะ งอ งอ อู งู ค่ะ แล้วก็มาทบทวนกันนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะตัวแรกค่ะ งอ อู งู ดอ อู ดู ปอ อู ปู กอ อู กู หอ อู หูค่ะ ถ้านักเรียนฝึกอ่านได้คล่องแล้ว นักเรียนก็เหมือนเดิมนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งคุณครู
ลออล้อ คออคอไอล้อ กอด จอหางอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์นิจดวงครับหน้าภาษาไทยคลิปที่17ครับ ขออีขี ผี ฝี สวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวให้วิ่งไปนะคะ สระตามที่ ครูบอกเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะคะ เตรียม สระเอ เด็กชายมอสเตรียมวิ่งนะคะ สระ เอ โอ้โอ้โอ้อ้าวถูกต้อง กลับมาตบมือให้หน่อยโอเคเอาสาวรสสาวรสเตรียม สาวรสสระ อู เก่งกลับมาตบมือให้หน่อย
การถอดบทเรียน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RP ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนบ้านบ่อรัง ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ